สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ
อ่ะตบมือต้นด้วยนะครับ
studio นะครับผม
ก็
คลิปนี้กับสิบห้าพี่น้องมาเบิง
ก็ถือว่าเป็นตัวเงินตัวทองของวงนะครับ
โปงลางนะครับผม โปงลางโรงเรียนบ้านเสาเล้านะครับผมโรงเรียนบ้านเสาเล้านะครับผม
เอา ได้เงินได้ทองหรือว่าตัวเงินตัวทองหรือว่า
วันนี้งานแสดง
ตัวภูมิใจที่จะเป็นตัวเงินตัวทองนะครับ
งานนมัสการพระธาตุจำปานะครับ
อ่านำเงิน
ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปรับชมนะครับผม
เวทีมันสูงถ้าเล่นปีทำทุกปีเนาะเล่นที่ขนาดเนาะเพราะว่าประดิษฐ์ยากทำเงินมายากนะครับ
ยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บาพรสด้วยเด็กเด้อ
อันนี้สูงไปยังครับเอาเก้าอี้มาให้นะครับเนี่ยนะครับที่เรามีเรารักษานะครับ เรามาดูก็ถือว่าเรามาสนับสนุนใช่ไหมเอ่อพ่อลุงเบียร์
ลุงเบียร์
ถูกไหมครับลุง นะครับ เอิ้นลุงได้ไหม
ไม่ได้ต้องค่ะ ปลาบี
เออเรียกป้าเบียร์นะครับ ป้าเบียร์ไปดูเงาหน้าเจ้าของนะครับ อ่ะแพรวากาฬสินธุ์ครับนะครับ แพรวาถือว่าเป็นราชินีแห่งไหของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตัวนี้ต้องลำสวยนะ อ่าถ้าพอใจสวยตบมือด้วยครับงามคือผมบอกว่า ทดสอบ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับให้กับลูกหลานการแสดงบนเวทีนะครับให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อ่าก็ความน่ารักนะครับของการแสดงชุดรำแพรวากาฬสินธุ์นะครับ อ่าไม่เหลือให้นางไหเด้อกันเหลือกันนะ นี่โตนเล่า อ่าดันสาวอ่ะ เอาผมขึ้นมาได้ ผมให้ผมให้เมื่อได้เมื่อนี้ จะไปบ้านพักได้ <laughs> ขอบคุณนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำใจ นะครับของ พี่น้องเรานะครับชื่นชมความสามารถการแสดงชุดนี้สวยนะครับเด็กแค่ป ห้า นะครับขอบคุณครับ เอาไปได้อีกแล้ว กับว่าให้ผู้เฒ่าได้เนาะ ผมมายืนคุมไหเพราะอะไร เวลาเอาเข้ามาดีดไหเวลาเลิกงานเขาลักเอาไหหนี ผมต้องเอาเงินออกตลอดนั่นใช่ป่ะนั่น ยังไม่เลิกเสียไหหนีแล้ว ผมจะให้ขั้นสักสองสามเพลงนะครับเป็นการ โปรโมทเนี่ยน้ำย่อยพวกนี้เด็กคนนี้ขึ้นเวทีนะครับน้อง บุ๋มบิ๋มนะ <laughs> อามาบุ๋มบิ๋มจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่อุ๋งอิงนะอันนี้บุ๋มบิ๋ม
ตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาลงเงา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายพวกเขามายืนแอบท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา หา กัน
อันนี้อันนี้ลิขสิทธิ์ไหมครับ อันนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม สวัสดีจ้า
อาทิตย์ที่กับใจในสยามอยู่งามงามเมื่อนี้เปิดน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวโคกเทียมมือนี้คนรักลา ยืนเทิงฟ้าเปิดแผงลา ลอย มีไม่จอยบ่สมรอ คำสัญญาบ่มีหอน
ครับผ ม
จักหน่อย ใครว่าสิหาดังภาพเปลี่ยนสีบ่ลงหอยหัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเด้อทาง ถ้าหนูรำแล้วให้ทิปหนูด้วยนะ วิวหิมะแสงสีงามเด่นเห็นแล้วบ่เจ้ามันยาวอยู่ใจ
โอ้ตังค์หมดแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวลุงให้เดี๋ยวลุงให้
งานดอกไม้ละมีให้ควงแขนเอิ้นว่าแฟนวันกันเริงรามีคนทาน้ำตาย้อยหลังที่ฟังทางโลกบ่สมดอกหาแค่ ตะวันแดงโทรักวันมากีผาแต้มสดใส หมอกลายงามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นทา ใจบ่มันแต่แค่สีแต้มทา เห็นมาที่มักหนาใจแท้นอใจทางไกลหมดความหมายคือหมอกแสง ความหักหมดแหงมันลาลอยคา ใจ ภาพเปลี่ยนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันจนก็เปลี่ยนไปเบิ่งผิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตับหัวใจตึง ลมหนาวตับหัวใจตึงลานความคิดถึงกระดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตึงใจกันมีคนกอดกันให้โลกมันหูยืนเคียงคู่เจ้าพี่วันช้ำอายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ เอาเสียง ความรักแล้วผมเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุดเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องตอนเดือนสิบสองลมลองคอยชมมองหา ให้เขาควงแขนมีแฟนเป็นสองท่ามกลางสายลมยิ้มคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้เข้าใจมีแค่ต่อความอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นอย่างบ่ดังสัญญา สัญญาอยู่นะปีนั้นสัญญาอยู่นะปีนั้นเฮากันอยู่ภาคคอยไอ้สาบานว่ามันจะจอยจงคอยขึ้นน้ำพ่อจะดับหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไปหาบอกว่าไปหางานรับจ้างเห็นแล้วที่ไว้คืนน้องมายืน ลำต่อเกี่ยวเขาดอรอไอ้กระทงเกี่ยวเขาพงไอ้ก็ยังบอกพงลงทุนอยู่บ่ได้ ไปหอดใจคนลือผมเที่ยวมาเธอเก็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าไอ้ลงไปเมืองหลวงเลิมล่าลอยหน้าลอยตาของสาวเดียวมาหาถึง อายคงลืมที่น้องสัญญาเข้าดอทิ้งคนรอสะอื้นผมเกี่ยวเขาดอรออายพาใจกับคืนผมเกี่ยวเขาดอรออายพาใจกับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าส่งให้น้ำคอยผัดจออย่าส่งให้น้ำคอยผัดจอเกี่ยวเขาดอรออายกะทง เข้าไปนำตะไลออกตามหน่อยพอหากับบ่ตบเสียแหงส่งไฟสีแสงอยู่ใส่ดอกลืมห่วงข่าวดอกแล้วบ่ อายเออ
อันนี้น้องน้องบุญบินจากขับที่ใหญ่นะครับ
ครับ
เอาสักสองเพลงนะลูกนะนะครับพอใจมาติปนะครับวันนี้ถ้าได้ติปน้อยมืออื่นมาต่างมากเลยเฮาเนาะมันประเด็นคาเศร้าสุด
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่ะพร้อมครับเพลงในพี่ราจิงเดี๋ยวเลยนะสองเพลงและเพลงที่สามเพลงของของของท่านท่านธงชัยนะครับอันนี้ก็เพิ่งเดินทางมาจากขอนแก่นนะครับก็ ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ก็จะมาช่วยนะครับขอพูดรอแป๊บนึงนะนะครับขอบคุณพ่อพจน์นะครับที่ ท่านไหนว่าบ่มวนอันใดบ่มวนตัดออกเด้อนะครับเราถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณนะครับรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับขอนะครับที่สุดยอดมากนะครับจังหน่อยมาเรื่อยๆนะครับเด้อถือว่าเป็นการสร้างสีสันได้บุญนะครับสาวทูเดอร์ผู้ใดเงินมือนี้นะครับถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้องวดต่อไปงวดที่หนึ่งสองสามขอบคุณอ่ะตบมือนะครับผู้ใดตบมือถึงเลขแน่นอนนะครับ
อืมขอบคุณพี่ครับ สาธุ
ขอบคุณหลายๆครับอีกอีกหนึ่ง ผลงานเพลงนะครับขอบคุณนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับให้รางวัลกับมือเบิงนะครับถือว่าเข้าสนับสนุนได้อีกแล้วนะครับ อ่าน้อง ม่อนใช่ไหมลูก อ่านะครับอีกอีกเพลงหนึ่งนะครับ เด็กๆเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยพอดี นะครับยังมี <laughs> เดี๋ยวชุดต่อไป อันนี้ก็เชื้อสายบ้านเราแล้วก็อยู่บ้านดงนะครับก็มามาช่วยงานตลอดทุกงาน นะครับเมื่อกี้ให้คุณฟุกไปแล้วแล้วก็ไปแลกคนละยี่สิบบาทพอดีครับพอดีได้เนี่ย นะครับ ขอบคุณนะครับอรอท่านผู้จัดการธงชัยแป๊บนึงนะครับกำลังดูเพลงอยู่พรุ่งนี้ โอ้กูขี้เดียดด่าคน <laughs> ไม่จะก้มดูไหลดึงลงแน่นี่ ไม่กินข้าวพอแซ่บ นะ พรุ่งนี้ดนตรีโจ้กว่านี้เพราะเป็นดนตรีสดนะครับวันนี้คาราโอเกะก็ค่อนข้างจะช้านะ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนมา ก็คงเป็นนาง มือเจ้า ผูกแขนป้อนเขา ได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขานอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาว คืนหนึ่งในใจเป็นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอดนา หัวใจเสียหลัก หัวสักสำ มวยถึกนอก แขนหักจังว่าบ่ออกมือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันซา พลาบ่โย บุญหักบ่หอดจอดบ่เป็นตา เจ็บปากหัวถือฟ้าผ่าลงเอิกข้างซ้ายไอจนพัง บน น้ำตาอุ่นๆไหลหาใจ มันปวดเจ้าใจ โหโตว่าอายแพ้เขา คนใหม่ของเจ้า ผู้เขามา โดน ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกคุณ ขอบใจ ที่มันเสียศูนย์มาห่วมงานเจ้าเมื่อเขาเอิ้นบอก ยืนเนืองเป็นเขา ยืนมา ก็คงเป็นอาย มือเจ้า ผูกแขนป้อนไข่ ได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง ยาว ตอนเขาเอิ้นขวัญ ให้การกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจเป็นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอดนา ครับวันนี้ขออนุญาตหลายๆครับเสียงมาว่าเต็มที่ปันไดเด้อครับวันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านน้องชัย ครับวันนี้นำจิ้มด้วยครับเด้อวันนี้ครับ ขออนุญาตเพลงสานะครับ เพิ่งลงจากเครื่องมาใหม่ๆนะครับหัวกระหอดเมื่อตะกี้นี่ครับ ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมา ก็คงเป็นอาย มือเช้าผูกแขนป้อนไข่ได้ยืนห้องไห้น้ำตาพังยาว ตอนเขาเอิ้นปันอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจเป็นเขาอายได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดมา ยืนหนึ่งในใจเป็นเขาอายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนา ครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณ รางวัลน้ำใจครับอาที่บอกให้ลูกๆเนาะก็ไม่มอบให้พ่ออได้มอบให้ลูกๆเด้อนี่เด้อ ครับลงเวทีผมก็สิเป็นลูกตอนนี้ผมเป็นพ่อออยู่ <laughs> เอาไปแบ่งกันแล้วเนาะ <laughs> เสียงมายังบ่ทันเต็มที่พันใดครับ ครับอาจารย์ครับกุหลาบแดงครับอาจารย์ครับ กุหลาบแดง กำลังบาน กำลังบานที่ไอ้โซ มอบให้แม่ชมยงดำรงความฮักไว้อย่าได้ดับศรัทธาชม พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างมือ บัดยำไกล ไปไปพ้นท่านแล้วบ่เนี่ย สิหลอดบ่ล่ะมืออื่น สิบสี่กุมภาวันมา ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นอุ่นเมื่อยามคุณหนาว ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใจวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องเธอใช้มือถือรำไพละบ้าแต่เสียอย่างเพียงเมื่อตังละเฮานั้นคุยกันเคยเอาคนตังละเผาเป็นอีกครั้งนั้นจำได้หรือละมือบ่สาธุเด้อคุณพ่อละวันรักแต่ครั้งไอหัวใจที่มอบเลยนะกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมสองเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นลาจงจำเหมือนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ ยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นบนเธอเกณฑ์ ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สุขสบาย กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้า จงเดินมา กุหลาบ ขึ้นเมื่อบ้านละเฮือนสันบ้านเก่าสันบ้านเก่าละเฮือนเก่าอย่ารอให้ขึ้นพอละคนส่งเดินดังให้ขึ้นพอละคนส่งเดินดังปันจังหวะเมื่อเช้าใหญ่ส่งเพียงเดินนอง ส่งเด้อ เดินดังน้อง ขอบคุณครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจครับผม ขออยากลงเวทีด้วยครับวันนี้
พ่อเนื้อลูกว่า เออเออเอาแล้วลุงคองเอาแล้วเออเออ
อันเพชร ทดสอบแผ่นหลังมีแต่เกลื่อน ขี้กากก็มีเนี่ย